มาถึงช่วงคุณพระประชันเพลงฮิต วันนี้จะเป็นการประชันขิมกับวง Tattoo Colour มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้มีชัยในการประชัน
พร้อมแล้วครับนี่เป็นการประชันขิมนะครับจะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
นาฬิกาบอกหัวใจเต็มที่เปิดใจให้เจ้าของหัวใจทั้งสี่เต้นรำยังเมามันในร้านราตรีเพื่อคอยเธอมาคอยเธอมาจิตที่ยากสั่นทุกทีที่เจอเธอลองไปคุยอีกสักทีคงได้เบอร์ตรงไปบอกเธอว่าฉันหลงละเมอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินใจหยอกย้อนแวบไปแวบมาและเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าให้สุกุราแล้วเธอก็เดินหายมันดังดินใจหยิบแก้วฉันไปฉันมาแล้วเธอก็หายซึ่งคืนฉันออกมาคอยเธอแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ละละลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้โอ้ นาฬิกาบอกว่าเกินเที่ยงคืนแต่เธอคนเดียวจะไม่มองคนอื่นบทเพลงดังๆใจยังหวังพบเธออยู่คอยเธอมาคอยเธอมาเวียนมองซ้ำเท่าไรไม่เจอเธอขอสักครั้งอยากให้ลองรู้จักเธอดูว่าการว่าคืนนี้ต้องรอก็คอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาหวานให้ติดตึงตราแล้วเธอก็เดินหายมันดังนินใจอยากย้อนว่าไปแวบมาแล้วเธอก็หายไป โอ้บอกแต่คำว่าในสุกุราแล้วเธอก็เดินหายมันดังดินใจหยิบแก้วฉันไปฉันมาเธอก็หายจึงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ทางร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้โอ้ เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ทำร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้ โอ้ ที่ออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ทำร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนด้วยมือเปล่าโอ้
อือหือเอาละครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับซินเดอเรลล่านะครับกับการประชันขิมนะครับเอาละครับตอนนี้คุณรัตน์นะครับเมื่อกี้ฮะเล่นกีตาร์ด้วยอยู่ใกล้ๆครับก็ร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับอาจารย์อัศดาวุฒิครับช่วยหน่อยครับ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฟังเพลินดูเพลินนะครับเพลงเพราะแล้วก็ตัวของขิมเองก็ยังยังรักษาหน้าที่ในการที่เป็นส่วนหนึ่งของของเพลงของวงได้ได้อย่างดีนะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดนะฮะอยากจะดูที่
ครับ
น้องหมายเลขสองก่อนนะครับวันนี้ก็ยังมีความผิดพลาดอยู่บ้างในหลายๆส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ไม้ขิมของเราไปตกอยู่ที่ร่องไปงัดสายอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็สิ่งที่น่าชมเชยคือจากสถานการณ์ที่มันยากลำบากนะเราก็สามารถที่จะผ่านแล้วก็ดำเนินมันต่อไปได้แล้วก็น้องหมายเลขหนึ่งนะครับน้องเรนะครับก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานอาจจะเป็นมาตรฐานที่มันยังคาดหวังว่าควรจะเห็นอะไรเจิดจ้าหรือว่ามันเปล่งประกายมากกว่านี้นิดหนึ่งนะครับใช้ ไม้ขิมหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้ขิมที่นุ่มแล้วก็ไม้ขิมที่แข็งรวมถึงกลับเอาด้านหลังของไม้มาตีแล้วก็รวมถึงเอาเอาไม้คู่กันมาอีกจับให้มันเป็นเสียงลักษณะของคู่สามโดยรวมแล้วก็ทำได้ดีตามมาตรฐานของทั้งคู่นะครับ
โอ้ตีได้ฮะ อ๋อ
ครับผมเอ่อมาถึงน้องน้องเรก่อนนะฮะน้องน้องเรเนี่ยก็ก็ไม่เบาเลยจุดเด่นของน้องเรคือคือแบบเครื่องเครื่องลักษณะเครื่องขิมเนี่ยนะฮะเอ่อถึงแม้จะเป็นเครื่องสาย
ครับ
เครื่องสายก็จริงมันเป็นเครื่องสายเอ่อที่ใช้ใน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 เรื่องเป็นการเป็นการตี เพราะฉะนั้นโน้ตโน้ตที่มี attack เยอะเนี่ย เอ่อ ถ้าการเล่นแล้วตรงจังหวะขึ้นมาเนี่ยมันจะดูน่าฟังมันไม่เหมือนกับพวกเครื่องเครื่องสายที่ประเภทสีสีนั่นอาจจะสามารถสีทอดจังหวะหรืออะไรก็ตามสร้างสร้างอารมณ์ได้นะครับจุดเด่นของของน้องเรเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้คือเป็นคนที่มีจังหวะแม่นยำน้องยุ้ยเนี่ยรู้เลยว่าเล่นแล้วเกร็งนะครับ
อ่าเรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
โอ้ชี้ชัดนะบางทีเราฟังสนุกนะฮะแต่ว่ารายละเอียดนั้นลึกเหลือเกินครับอ้ามาที่คุณรัตน์นะครับ Tattoo Colour นะครับผู้ที่ร่วมเล่นอยู่ด้วยเลยอ้าวหนึ่งเป็นยังไงสองเป็นยังไงครับ
แต่ว่าความรู้สึกตอนที่เล่นด้วยกันก็คือ รู้สึกว่าน้องในเบอร์หนึ่งครับเขาจะ เล่นได้เคลียร์มากครับ
เคลียร์กว่า
ทำให้เราเล่นด้วยรู้สึกว่าเออเออนี่มันเป็นดนตรีมันอยู่ในพื้นที่เดียวกันอยู่ในความรู้สึกเดียวกันอยู่
ครับ
ส่วนน้องยุ้ยก็ก็ทำได้ดีแต่ว่าเขายังเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยสะอาดมาก หรือว่าจังหวะอาจจะไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เป๊ะไม่เป๊ะไม่เป๊ะเท่าไหร่
ไม่เป็นเอาคุณนัทฟังดูแล้วเป็นไปได้ไหมเอาดนตรีไทยแต่ละบางอย่างบางชิ้น
ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่า
ใส่เข้าไป
ผมแล้วก็วงทั้งหมดก็รู้สึกว่าน่าอยากจะอัลบั้มหน้าจะต้องมีดนตรีไทยเข้ามาแล้วล่ะครับน่าจะสนุกขึ้นเยอะครับ
ฮะ เออ นะ นะเพราะอย่างน้อยๆอะไรที่เป็นไทยเนี่ยอยู่ในอัลบั้มสักสักเพลงหนึ่งก็ยังดี
ครับ
นะครับผม ผู้ที่มีชัยในการประชันขิมครั้งนี้ได้แก่หมายเลขเชิญครับ หมายเลขหนึ่งครับผม นี่ถือว่าน้องเรนี่เป็นแชมป์หนึ่งสมัยนะครับผมก็จะมีแผ่นทองคำนะครับติดบนกระดานชนวนทองคำตรงนี้นะฮะ นี่เป็นกระดานชนวนทองคำพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทจาก ที โอ ที นะครับน้องยุ้ยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ที โอ ที ก็มอบทุนการศึกษาให้ ห้าพัน บาทครับ วันนี้ต้องกราบขอบคุณคณะกรรมการอย่างมากครับผมและเสียงปรบมือให้กับ Tattoo Colour ครับ